ตอนนี้ได้เวลารดน้ำต้นไม้ละทำอย่างอื่นไปเยอะแล้วทุกคน วันนี้ใช้เวลาเยอะมากบนดาดฟ้า อันนี้เราก็รด อันนี้หน่อยจะไม่ได้เปิดปั๊มเพราะว่าถาดเพาะเล็กๆเนี่ยหน่อยจะต้องรดแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวต้นมันหักนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวต้นหอมนี่ก็จะเอาออกแดดละ มีต้นพริก อันนี้มีฟักทองญี่ปุ่นโตมาต้นหนึ่ง พริกขี้หนู แล้วก็อันนี้แคแดง แคแดงนะ เริ่ม2-3 วันละ เริ่มชูช่อออกมาบ้างแล้ว อันนี้เนี่ยไม่ได้ทำคลิป อันนี้เป็นแคขาว วันนั้นมีพีทมอสเหลือก็เอาแคขาวที่แก่แล้วมาเสียบไว้โดยไม่ได้ควบแน่นนะทุกคน อันนี้ปักเลย ปักเลย